ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบการเล่นน้ำทะเล บางคนก็แบบอีน้ำทะเลหยักแหยง บางคนก็ว่ายน้ำไม่เป็น ผมเป็นอย่างแรก ผมมีประสบการณ์แย่ๆเกี่ยวกับการเล่นน้ำทะเลครั้งหนึ่ง ระหว่างที่ผมกำลังเล่นน้ำและ enjoy ไปกับมัน ว้าวตูด ผมจำได้ว่าผมอยู่ประมาณน้ำลึก แต่ก็ไม่ถึงกับท่วมหัว ผมก็ว่ายไปมาอยู่แบบนั้น และเล่นกับคลื่นทะเล แต่ผมก็ดันไปเห็นสิ่งสิ่งหนึ่ง ผมให้พวกคุณลองเดาดูว่ามันคืออะไร ผมให้เวลา 3 วิ ผิดครับ มันคือขี้ ในจังหวะนั้นผมแบบ <gasps> และพยายามที่จะกลับฝั่งให้เร็วที่สุด เท่าที่จำได้ผมว่ายเข้าฝั่งไปแบบเฉียง มันเป็นวิธีที่ฉลาดมากในการหลบบางสิ่งที่เข้ามากับคลื่นทางตรง แต่มันโง่มากถ้าเจอคลื่นเฉียง ขี้ก้อนนั้นพุ่งเข้ามาหาผมและลอยผ่านหน้าผมไป โดยที่ผมเกือบว่ายไปชนมัน โอ้ไม่นะตัวเรา ถ้าเราชนไปแล้วก็เราจะจดจำไปจนวันตาย ถึงมันจะดูเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่สำหรับผมวัยเด็ก มันเป็นเรื่องที่แย่มากๆ และหลังจากนั้นผมก็ไปเล่าให้แม่ฟัง แม่ผมก็หัวเราะและพูดว่าแม่ก็เคยขี้ในทะเล ผมช็อกเล็กน้อยนะ แล้วคิดกับตัวเองว่าเพราะมีคนอย่างแม่ไง ขี้มันถึงลอยไปลอยมาในทะเล